แบบนี้ละบาดนี้ เปิดมาหัวหยองๆ ถอดหมวกออกแล้วนี่พี่น้อง กำลังสิเดินทาง โอ้ย กำลังสิ อ้าว ไปแห่งกันยอง สบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่า ช่องเจ้สายแดกพี่น้องจ้า <coughs> มื้อนี้มีข่าวดีเอาหมากนัดมาฝาก <laughs> สามหมาก สามหมาก 20 บาท วันนี้ได้รับข่าวดีไม่รีรอค่ะท่านผู้ชม เตรียมจะไปส่งมอบเงินให้ใครบ้าง เงินคือหลายแท้ <coughs> เสียงไผละบาด เสียงหมา สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า 10 จากพี่คนสวยทางไต้หวัน แทนแทนแทน เต็มกำอีกแล้วท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ จนล้นมือ เห็นอยู่บ่เนาะ มันคือมืดๆ แจ้งๆ จังได๋บุ บ่ค่อยเห็นหุ่งพี่น้อง เอื้อยเพิ่นฝากมา 10,650 บาท ค่าธรรมเนียมก็เท่าใด 25 30 นี่แหละพี่น้องเนาะ 10,000 ต่อแหละ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่เด้อ ค่าจิหล่อ ค่ากบเจ๊ต่วน ค่ากบแม่ไก่ทอง ค่ากบเจ๊ต่วนก็ 1,000 ค่ากบไก่ทองก็ 500 ค่าจิหล่อ เฮาซื้อจิหล่อให้ยายเงิงหั้นเด้พี่น้อง ก็เท่าใด จักโตบุ เอื้อยเพิ่นให้ 1,500 <coughs> ก็เป็นส่วนของเฮานี่ เท่าใด ของเจ๊ต่วน 1,100 เนาะ อยู่ในนี่แหละพี่น้อง บอกรายละเอียดคือ ของเจ๊ต่วน 1,100 เนาะ ของน้องแคท 500 เงินหมื่น เหลือ 14,000 14,000 น้อยๆ พี่น้อง 10,400 น้อยๆ เพราะว่า 10,000 เพราะว่าเฮาโอนเกินไปนิดหนึ่งอันนี้พี่น้อง มันก็เลยหลายยาก แต่ฮู้ราคา แต่ว่า 10,000 25 บาท หรือว่า 20 บาทเขาเอานะพี่น้อง บางทีก็ 30 10,000 นะ มันบ่แน่นอนเนาะ แล้วก็ให้ร้านสีเขียว 6,000 เนาะ นี่ ค่าของนี่พี่น้อง แยกออกเนาะ ให้ร้านสีเขียวนี่ 6,000 ให้แม่น้องเทน นี่ก็เหลือแค่นี้พี่น้อง 4,000 เหลืออยู่ 4,000 กว่าหน่อยๆ แล้วก็สิไปให้น้องแคท 500 เจ๊ต่วน 1,000 เนาะพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่ร้านสีเขียว แล้วสิไปหาน้องแคท สิไปหาเจ๊ต่วน นี่เนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่เด้อ ขอบคุณพี่สาวทางไต้หวันที่เมตตา ขอให้ครอบครัวของพี่สุขภาพแข็งแรง เงินคำหลั่งไหลมาเทมาเด้อ ให้มั่นให้ยืนเด้อพี่เด้อ อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ให้น้องให้นุ่งให้ลูกให้หลานโดนๆ ไปนานๆ นะ ขอให้พี่ให้มาส่ำใดก็ขอให้ได้คืนไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อพี่เด้อ ค่ำแล้วพี่น้อง ไปหาเจ๊ต่วนก่อน ตอนนี้ก็จักโมงแล้วเบิ่ง โอ้ย สิ 6 โมงเลย ไปพี่น้อง นับเบิ่งดูเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
นับดู เหลือหรือบ่พอ
จักแล้ว เต็งบ่ฮู้คือกัน
<laughs> อะไร เหลือแล้วหา เอาคืนมา เอาคืนมา <laughs> แมงเทนบ่อยู่ซ้ำ ป้านกจนขนโกดลงมา
เดี๋ยวนี้
เออ ขาของกับขาจิหล่อ
จ้า
ขาจิหล่อแมงเทน เอ้ย หิม ไป ไป โอ้
ชวนผัวไป
พี่เฮ็ดจับ ไป เองสิเมือบ้านอีต่วน สิไปเอาแหว่ให้ปลาไก่ก่อน แม่ปลาไก่นี่ ไม่ใช่เลย หาเงินก่อน
เขาเรียกว่าเอาเงิน ขากบแม่
ขากบปลาไก่ พอได้ซื้อนม
ขอบคุณ ขอบคุณหลายเด้อ
กบ เอาไปให้ยายเงิงหั่นแหละพี่น้อง คุณพี่คนสวยทางไต้หวันไปซื้อแม่กระทอง 500 บาท
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ
ของเจ๊ต่วนกับ 1,100 เฮาสิไปจ่ายนางเดียวนี่แหละ จักมันลงมาแต่เลี้ยงงัวแหละบื้อ เออ งัวมันกินหญ้า เออ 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 กูก็ไปโทรหามัน เข้าไปใส่ก็เดียวนี่
เขาไปซักยา
เป็นหยังอีแหละ
อ่ะ แม่บักไก่เขาละตะฟังหวยเมื่อวานเจ็บขาว่าซั่น
อ้าว ไผสะเว้าแย่ๆ อยู่เทิงโทรทัศน์ โอ้ย
ปึงขา
โอ้ เจ็บขาซื่อๆ
เออ
โอ้
ตะฟังหวย
ปานนี้จังสิไปซักยา โอ้ ก็แล้วว่าไปซักแต่ตอนผู้
เอ้า จังว่าแม่บักเทนว่าอีหยัง อันเจ็บแต่มื้อวาน ไปซักยา
แนวนั้นก็มีสู ไปพี่น้องไปพ้อกันอยู่เฮือนเจ๊ต่วน
นางบ่ไปทางไหนดอก นาง
เออ นางได้หญ้า
นางได้หญ้าหกศอก
นางคือสิดีใจได้เงินขายกบหลายปานนี้ครั้งแรกในชีวิต แขวสิออกอีกอยู่สองเล่มเว้ย <laughs> สิไปเยี่ยงพระราชกับผัวอยู่ดอก
ให้นางใส่อีกแน่ มันแดดเลย
เออ เขาสิใส่อยู่ มันแดดประมาณมื้ออื่น คือสิใส่มื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะเฮ้ยเนาะ คันมันแดดเนาะ ใส่กับผู้ใหญ่อุดหนุนนางอีกนี่เด้อ
บ่ได้เงินใส่
ค่าน้ำเมือกน้ำมัน ค่าใช้ชีวิตประจำวันนะ จักสิหาหยังนะเฮ้ย ไปก่อนพี่น้อง มันสิค่ำ แม่เทนไปหาเห็ดกับผัวเดี๋ยวนี้นะ ตั้งแต่ 6 โมงยังไปหาเห็ดอยู่
ถามว่าสิไปใส่ลงไปหน้าทงลุม
นี่ลงไปนี่
ขี่ซาเล้ง
โผล่มาเลย มึงอย่ามาว่ากูยังมึนอยู่เดียวนี่สูยังเจ็บในหัวกูน่ะ เบี้ยยังน่ะ เบี้ยพริก มาเอาเด้อเงินขากบนี่เด้อ <coughs> บ่ อัน สมมุติว่ารถล่มเนาะรถล่มเมื่อวานนี่ไปซักยามื้อนี้มันบ่ได้พ้นหยังกูว่ะ โอ้
เก็บมื้อเช้านี่
โอ้จนย่างเค ห้องบ่ย่างนำไปอีกตื่มไปอีกนั่งไพ่อุด
มันเข่งอันนี้ลง
<coughs> เอ็นผลิก
โอ้ยลงตะพังหัวพะโบปดเกิดปันดินทรายมือ
กลัวได้แต่โทรศัพท์
โอ้ยชีวิตบ่ห่วงห่วงโทรศัพท์
โอ้จางมัน จับลงเสือนโทรศัพท์
ผู้ไปช้างก็ลงหัวเลยหิวโลดน้ำงัวคือกัน
โอ้ไป
ขึ้นวิทย์ผู้จังใส่
ไปไกลกูสิเมื่อบ้านอีตวนไกล
ไปนะแม่เมื่อบ้านตวน
มาไว้ เฮาบ่ไป
โอ้บ่ดีแล้วไปซื้อ
เฮาเรียนเจตวนเลย เฮ้ยไปใส่ไอ้วันได้ซะ
สวัสดีพี่น้องไปใส่เบ็ดพี่น้องมื้อนี้ ไปใส่เบ็ด
แล้วไปคิดกี่เดือนอยู่ไสน่ะ
กูขี้เดือนเทิง
เตรียมเบิ่งมื้ออื่นเช้าพี่น้อง ใกล้แล้วสิมาแล้วโทรมาเด้อเฮ้ย นี่บ่ มื้อแรกน่ะมึงลงเยี่ยงนำกันซะบ่ เออพี่น้องอ้าวไปคันอยู่เที่ยงผู้เดียวได้ซะย่าน
มันอยู่บ่ได้ยากแล้วมันอยู่ใกล้ๆกับลงเมืองของเฮ็ดเลี้ยง
เนี่ยรถได้ซะ
เลี้ยงเห็นรถอยู่เด้แค่นี้ มันไกลก็บ่ได้ไปแล้ว
โอ้เอาข่าวดีมาให้นางเนาะ เงินเหลืออันเงิน 4,000 น่ะเหลือจากค่าของแมงเทนน่ะ เพิ่นให้เฮาซื้อปลาลงหนองนำเด้อพี่น้องพี่เพิ่นช่วยให้เฮาซื้อปลา ลงหนองนำ1,000
ขอบใจหลายๆเด้อเอ้ย
ค่ากบ ครั้งแรกของเจตวนได้ขายกบมันหลายปานนั้นพี่น้องเอ้ย
1,000 บาทเนาะ
ปอ
ดีใจและต่อชีวิตอีกเลยเอ้ย
ต่อชีวิตอีก
ใจสิขาดพูดต่อชีวิตอีกเลย
สิตายน้ำลายปอดมาว่าซั่นซะ
ต่อชีวิตอีกแล้ว
แล้วใส่หามมาแล้วตู้เย็นน่ะ หึ เบิ่งว่าสิรีวิวก่อน สิตายน้ำลายปอดมามึงเห็นยังกินเนี่ย
สิบ่ได้เฮ็ดหยัง
กูน่ะต้มกบไว้ให้อีลอยเบิ่งอยู่
มันป่นกบนี่แหละตุ่นป่นกบแล้วกิน
หากต้มซะนะไม่สมกูกินบ่ได้ ถ้าพอกแท็กแล้วกินกูก็สิกินแนวใหม่ไป <coughs> งัวเพิ่นก็เอาผูกอยู่นอกผู้ใดพี่น้องผู้ บัดพ้นตก
มาถือน้ำมากินนะ
บัดพ้นตกกับเขาเอาลูกเอาเขาว่าซั่น ยังบ่ได้กินน้ำ
พี่น้อง
ตัดคลิปออกตะกี้นี่พี่น้อง
แกออกไป
มัดอะไร มักน้อยๆปลาโป้มา ลูกชายอยู่กรุงเทพซื้อตู้เย็นนั่นเอื้อยน้องเพิ่นให้พี่น้อง อาเจตวนนะ 1,500 ซะบ่ตวน
เออ เขาบ่ได้ใช้ ตู้เย็นหลายหน่วย ตู้เย็นเขาเจ้าหลายหน่วย
เขาแบ่งให้ โอ้ ดีใจนำแล้วได้ใส่ตู้เย็นเลย ไผก็ได้ต่อนำมันอ้าย ลูกชายก็ซื้อตู้เย็นให้อีก 1,500 โอ้ย บัดฝนตกสิลุกมาเอาข้าวว่าซั่น มาผูกอยู่หัวโพนพี่น้อง นี่ตุ้ยตุ้ยเนาะ เฒ่ายังกินแตกงมอยู่บักเฒ่ามึงเอ้ย
เฒ่ายังกินนมอยู่
เบ็ดจักหลังก็ 90 หลังบ่ นึ่งข้าวแล้ว
โทรศัพท์เขาจะก็เป็นหยัง ให้ทอนเบิ่งให้บ่ มันเล่นหลายไปแล้วก็เป็นหยังวะ
บ่ เล่นหลายมันก็สิตายคือว่าแหละเอ้ย ใส่ส่ง ใส่ส่งด่วน เร็วๆ ใส่ส่งขยันป้าอันบ่ให้กินขนมจักเทื่อใด เออ เด้ยางออกแล้วนะตวนขาวนะ เออ ใส่ส่งจังซั่นแหละ จะมาแล่นเข้ากล้องป้าจังใดทั้งผีเปื่อยอุ้ย สบายดีป้าลุงดู
สวัสดีไว้
เออ <laughs> เออ เออ บักอันนี้มันไข้กว่าอ้ายมันอยู่ บักหยังก็บักปลากับบัก
บักพา
บักปลากับบักพา โอ้
พากับบักปลา
อีมะนาว
สบายดี
เออ เออ บอกเลขป้าแน่ มื้อแลงนี่ ออกหยังลูก ออกงู คันบ่ถืกละมึง <laughs> โอ้ย สิมาตั้งนะใส่ตู้เย็นนะฮะ โอ้ หามทางนอนมาเลยพุ้น ปู้ หน่วยตะเวนก็ใหญ่อีหลี โอ้ ไปซื้อพัดลมใหม่บ่ฮะ
เออ
เท่าใดน่ะ
480
เออ ต้นนั้นก็มันตาย แลกเวียดซะ อันนี้พี่น้องสีฟ้า เย็นเบิ่งๆ แล้วเนาะ
เออ
กลางคืนก็คันฝนบ่ตก เอาอันนี้ขึ้นก็เย็นแล้วเนาะนี่
เออ เมื่อคืนนี่ไปแล้วลงได้
เออ คันมันบ่ตกบ่ต้องเอาลงดอก สูบหาบอากาศสบายๆ เฮ็ดยาออกแล้วบ่
ได้อยู่ ได้อยู่บ้าน
ยังออกอยู่เห็ดปวก หักเมื่อยไป เถียงเพิ่นสิใหญ่กว่าเถียงเจ๊ตวนอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าลูกหลายคือว่าแหละ มีเด็กน้อยเนาะ
แล้วก็เพิ่นมาป่น
โอ้ย หาบัดหามกับคนตาบอด
อีร้อย อีร้อยคือบ่ได้มานำ
เฮ็ดกินท่าแม่
เออ เฮ็ด โอ้ เฮ็ดกินเป็นเนาะ
เฮ็ดกินท่าแม่ นึ่งข้าว คันแม่ไปเวียกนั่นได้ พอได้ย้อน
เออ เฮ็ดกินเป็น
ย้อนพะยอคนตาบอดเนาะ จะพาสะดุดล้มซะ
จักปีแล้วลูกสาวจ้ะ
12 สิฮอดแล้วเด้
เนี่ย เฮา เขาบอกว่าไงคือไอ้กับพยายามเบ็ดไปใส่เบ็ด
นักซะบ่
บ่นะ
โอ้โก้ย
ที่แบกไปผู้เดียวก็ได้
มาสิฮอดเลย
แบกผู้เดียวก็ได้
โอ้ยสิขายสิเปิดตู้เย็นทั้งวันแล้วกันแนวนี้นะ ในตู้เย็นใหม่นี่นะ ปิดเปิดตู้เย็นทั้งวันเลยนี่ หาประทามคนตาบอดเนาะโอ้ย สิพาตู้เย็นปีดมือได้แหละ
คนตาดีพอหา
เออคนตาดีเพิ่นบ่หาโอ้
ไปก็บ่ได้ไปไว้ได้เจ้าคนตาบอด
<laughs> เอ้ย ค่าซื้ออักบานนี่
ตั้งก่อนลูกตั้งก่อน
ตู้เย็นอัน
ตั้ง
เอาคันไดน่ะออกก่อน
เจ้าคนเทิงหัวก็ได้
เอาคันไดน่ะออก นี่สิแก้ซื้ออักบ่หรือจังใด มันค่าซื้ออักหั่นน่ะ
เชื่อยัง
หรือสิป้อนขึ้น
ป้อน
รุ่นนี้มันดีได้รุ่น รุ่นนี้จะบอก
โอ้
รุ่นนี้มันดีซัมซุง
เออ เอาคันไดหั่นแหละออกดีที่สุด
มาคนใด
อีวิดูน่ะ
วีวีวี
มันตกนะฮะวิ
ดีปลาลุงลงมา
สวัสดีปลาลุงนะแม่
สบายดีป้าลุงนะแม่
สบายดีปะลุง
เอาใกล้
เฮ็ดด้วยขวัญ
สบายดีป้าลุง
โอ้
ยกมือใครชิบะปากยกมือขึ้น
สบายดีป้า
เจ้าคุณเทิงมาเลย เจ้ามาหักคุณเทิง
เอาลุง
อ๋อขึ้นไปก่อน มันจับหลังมันนี่เอา
ข่อยหา
ค่อยค่อยค่อย
ยังได้
อีตัวหาลงมาแต่บ้านมาขึ้นเที่ยงหั่นน่ะ
หาสองคนขึ้นก็ได้
โอ้ยมันเตะผัวพงตกผูกไม่ธรรมดาเด้อ
น้องสาวก็บอกค่ะ
ก็กระสอบกระซ่าหาที่กิโลเขายังอยู่สบายได้เฉย
เฮ้ยมันบ่ได้ธรรมดาเด้อ
นี่แล้วว่าอยู่บ่อน
มันบ่ได้พาบ่ฮะ
บ่พา
ทำไมเราหันบ่
เออที่ว่าอยู่นี่แหละ
มันบอลทางขึ้นบ่
บ่เป็นหยังดอก
บ่ทันขึ้นดอกลุงมันไกลอยู่
มันเหมาะแล้วหมองนี้นะ
มันเหมาะแล้วหมองนี่นะอย่าไปใส่หมองอื่น
ต้นเขา
มา
อืม
ขันใดขึ้นไปใส่
โอ้ยตูดขึ้นไปได้ทาง
ไปกินมาสิเสไว้ใส่น้ำกระท่อม ลูกชายไปใส่น้ำกระท่อม
โอ้โห
ซื้อไว้ใส่น้ำกระท่อม
อืมซะบ่ฮู้แท้บ่ คือบ่ฮู้ว่าน้ำต้มกระท่อม
แม่มันกิน
ไผพาเฮ็ดนะ โอ้ เออจังบ่ได้ไปหาแซ่น้ำพี่น้องบัดนี้สบายเลย
เด้อนะมัน
เออลูกชายก็คูณอะลีเนาะ
นูน
เออ พันหาถ้าฮู้จักเขายังสิเอาว่าพื้นว่าหากเขาเจ้าขายให้กับน้องกันเนาะเขาเจ้าหั้นนะ
บ่มีปัญหาหมอ
อย่าให้กับน้อง
ให้เอาน้องใส่
เจ้าจะแบ่งให้กับน้องใส่
มีหลายหน่วย
มันหลายหน่วย
ก็ใส่แต่แถวหน้าเฮานี่ นี่
ใส่ได้เลย
น่ะ ข้าวมันอยากงามอยู่น่ะนะ
นี่มันกำลังบิดกันขึ้นเลย มันขึ้นเลยพี่อาร์ม
จั่งใดก็ขอบคุณพี่สาวหลายๆ เด้อที่เมตตาเนาะ เมตตาน้องๆ บ่เคยถิ่มเคยปาเนาะ แถมมื้อนี้
รอดตาย
เพิ่นให้ค่าจิหล่อ
ผู้เถื่อ
แม่น ให้ค่าจิหล่อที่เฮาซื้อไปให้ยายเงิงใส่ ส่งไทยบ่หรือจั่งใด
เฮ้ย มันตาย
เพิ่นให้มา 1,500 แล้วก็ให้เฮาซื้อปลาลงหนองเฮา 1,000
มึงเบิ่งก่อน ตายน่ะ
เดี๋ยวมันก็คืน ขอให้ครอบครัวของพี่อยู่ดีมีแฮง เจริญรุ่งเรือง
รวย
ร่ำให้รวย เอฟซีทุกคนทุกท่าน ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนคือกัน
ใจดีทุกคนคือกัน
โอ้เฮ้ย
ใจดีจะตายแหละ
ขึ้นเนาะ ขาวเขาเคาะขึ้นนะเนาะ ขึ้นแล้วขาวเขานี่ เสียแต่ดำห่าง ผักแว่นนะพี่น้อง จะแม่นว่างาม ป้า ยอดมันคือสิใหญ่ต่วน อัดใหม่บ่น้ำนี่นะ หญ้านะ ในไฮ่นานะคือหลายอีหลีต่วน บ่แม่น ในง่องงัวกินนะ คือบ่ลงกิน เริ่มงามแล้ว ง่าเสือกนะ ปีหน้าอาหารลง
งามเลย
งามแล้ว งามแล้ว
เพราะมันคนที่งัวลง มันก็สีไฮ่ยาวเนี่ย เธอเห็ดลงให้
ก่อเขาเขาหั่นนะ อีพ่ออีแม่เอ้ย เนี่ย กระโพดกระโพด ให้มันดำถี่นะเฮ้ย เขาเจ๊ตวน
ย่ามันคนขี้งัวลงใส่
ผู้ใดผู้น้องเพิ่นใส่เบ็ดอยู่บ่ พ่อเจ๊ตวน เห็นแต่หลังแวบๆ
เกี่ยวขึ้นมาแล้ว เกี่ยวขึ้นมาแล้ว มันสิงามขึ้นอยู่
ให้ลูกสาวเบิ่งเฮ็ดกินถ่าแม่ว่าเมือแม่จังสิป่นว่า ต้มกบถ่าแม่ เก็บผักกะแยง
เอาขี้ฝุ่นลงใส่เป็นน้ำออก มึงบอกนะ
ก่อแตะก่ออะหยังออกตวน
ถ้าบ่เป็นน้ำออกบ่เศร้าซ้ำ
พายสิไปขังน้ำเขาตาย อย่าสร้างเฮ็ดบาดนี้นะ
ไปเฮ้ยเฮ้ย
ไป สิเมือกับพี่น้องเอ้ย มาส่งข่าวดีให้นาง มึงกินข้าวเที่ยงกันยังเกาะ หึ กองบักใหญ่คนลงกินเบิด <laughs> จนน้ำเห็นหน้าเคี้ยวปื้อๆ พ้อกัน อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้า สบายดี โอ้ย ย่างเท่านี้ก็เศร้าแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ก็ย่างหาหน่อไม้นะ หลังจากที่ขนหญ้าแล้วนะ ย่างหาหน่อไม้กับเจ้ต่วน เฮาบ่ได้ถ่ายคลิป จนสิเป็นลม บ่ได้หน่อไม้ เห็ดก็บ่มี บ่เคยหลาไปเพราะว่า โอ้โห
ได้เลย
<coughs> โอ้ย สิเป็นลม โอ้ เฮาบ่จ่งฮอดเบ็ดขึ้นมาใส่ ขึ้นมาแล้ว